ทุกกันด้วยครับเดี๋ยวผมกับไรครับ Ppp Gta วันนี้เราจะมาเล่นเกมแพ้กันนะครับ เรื่องมันแรกการเหิมในครั้งแรก ไม่ใช่แปะดูนะไม่ใช่แปะแปะแปะเดี๋ยวอยู่ แบบฟิลเลยกูเมื่อกี้ โตโต วันนี้ผมจะมาแคสในคาฟ ผีผีผี ผีแบบไรตัวมันถึงดี หำน้อยแค่นี้เวอร์ เพื่อไม่การพลาดคลิปใหม่ไม่ใช่ เอ้ย ถ้าเกิดอยู่ตรงไหนวะกูจำไม่ได้ นะตรงนี้ ตรงนี้ ปั๊บ อันนี้ก็คือการสร้างแบบว่า ไม่ต้องลืมอ่ะ ครับ ก็เราต้องไปตัดไม้ ทำลายป่านะจ๊ะ บ้าไม่ใช่มันต้องตัดไม้เพื่อพึ่งพา ต้นไม้ลอยได้ Minecraft กับอีกแล้ว Minecraft จะไปทาง ภาษา อะไรภาษา อะไรครับภาษานกใช่ไหม เย็ดเป็ดเป็ด แม่งเลย เราต้อง ทำโต๊ะคราฟ เดี๋ยวตัดไว้อีกครับ ไม้แม่งก็โคตรไกลเลย ไกลโคตรมาหากันมาหาพ่อมาหาแม่มาหาปู่ย่าตายาย ต้องมาหาแม่ วันพรุ่งนี้ก็เป็นวันสงกรานต์แล้ว ขอให้ทุกคนเล่นน้ำให้สนุกนะ เดี๋ยวก็ช่วงไปเที่ยว EP 2ก็จะมาแล้ววันพรุ่งนี้ครับ มันก็เล่น Minecraft ไปปกติธรรมดา ที่มีเด็กสอนอมาเด็กกระโปง ไม่ใช่ละ จริงไม่ใช่เลยครับ เด็กกระโปงนี่เป็นเด็กตาโปกแล้วก็เด็กก็ยินตาฟู สารแบบ กูที่ยอมเลยต้นไม้นี้แม่งเอ้ย กูที่ยอมกูไม่ตัดมึงหรอกคุยกูยอมกูยอมเลย เดี๋ยวครับสติ๊ก ครับมา เดี๋ยวอาจจะใช้ประโยชน์อะไรก็ได้ ไม่ใช่อะไรเหี้ย ขออภัยที่พูดคำหยาบคาย นะ ใครไม่ชอบคลิปนี้ก็ กดผ่านไปได้นะคุณนี่ล็อกเลย หัวร้อนหัวร้อนอย่างสองหัวร้อนเว้ย หัวร้อนนะจ๊ะ คลิปนี้หัวร้อนไม่ใช่ เด็กกระโปรงที่ แม่งเอาแต่ใจกูแม่งเอาคอมฟาดแม่งจนเอากันตายเลยทุย เด็กกระโปรงสมัยนี้มันกากไปแล้ว นะ ก็มีเสียงเพลงแม่งเชี่ยเลย มา ฟีดเข้า จ้ะ เจโต้แม่งเราต้องตัด ไม่ใช่ดิไม่ เราต้องขุดไม้เอ้ไม่ใช่ขุดลอยอ่ะ มันต้องขุดอะไรวะนี่กูมันได้อยู่นะครับทุนในมันไม่ใช่กินไฟ หัวร้อนเลยกู เอาไปเผาทิ้งเลยนะ ถัด ขุดหินทำไมเราขุดเพื่อไปทำเตาไงครับ ที่ขุดหินนะ ต้องไปทำเพื่อ หินมีประโยชน์โคตรๆ ประโยชน์มาก อะไรวะอ๋อ ไอ้กูโม เมื่อกี้ หัวร้อนว่ะไม่ใช่ละยิ่งไม่ใช่เลย เด็กกระโปรงที่หยุดนอนข้างทางไม่ใช่ ว้าวกูเจอฐานด้วย ทำไมเจ้าต้องใช้กูเพราะว่ากูเป็นล็อกไงคุยกะหรี่อีแลบ ไปครับเร็วครับเร็วตัด ไม่ใช่ตัดดิขุดหน้าขุด ขุดเพื่อบันเทิงใช่ขุดเพื่อไม่ ขุดที่เฉยครับไม่อยากขุด ขุดเพื่อจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน ของเราถุย นะครับเล่นกับเพื่อนก็ยังไม่มายังไม่ออก คลิปไปเที่ยวก็จะออกใน EP 2ผมว่าจะไปแคสอยู่ทะเลแล้วก็เล่นน้ำทะเลให้ดูบ้าแล้ว มันน้ำโคตรเค็มชิบหายปกติน้ำเค็มนะครับ ผมไประยองระยองระยาอยากกินน้ำทะเลนะ จ้า คนน่ารักเขาจะมักจะไม่ใจดี จริงครับคนน่ารักไม่มักใจดีเพราะอะไรครับบางคนก็ใจดีบางคนก็ไม่ใจดี ผมไม่ชอบคนสวย อะไรมากๆ ผมชอบคนเด็กไม่ใช่เด็ก ชอบคนใส่แว่นผู้หญิงใส่แว่นผมชอบเลย กูนี่ชอบเลยกูนี่ของขึ้นเลยไม่ใช่หรอ เดี๋ยวเราไปหาอาหารดีกว่า ตอนนี้ยังไม่หิวแต่กูอยากหา ทำทอดไม่ดีไหม ครับ ขวานด้วย ดิจิทัล ดิจิมอน ไดโนมอน ไปฆ่าวัว มาแม่สาวน้อยโอ้มันกำลังอยู่นิ่งอยู่เราต้องย่องมันไป เอากูไปเองเลยแม่สาวน้อย กูไม่บังคับเลยครับดูผมไม่บังคับเห็นไหม แม่สาวน้อย มันกำลัง เงือบอยู่แม่สาวน้อย ดูซะสิมันกำลัง เดินอยู่ แม่สาวน้อย แม่น้อยโอ้ ไปจัดการแม่งเลยคุยว้าวว้าวมาแล้วว้าวเย่ชนะแล้วไปดอกหนึ่งทุย หัวร้อนเลยนี่หัวร้อนเลย ไม่ใช่แล้วอิงไม่ใช่เลยไดมอ ไดมอ ไดมอเอ้ย เอื้อ เฮดช็อต นายเจ นายเจ นายเจซีบี นะผมขอจบพี่เพียงนี้เอ้ยจบเพียงนี้ครับสเกนที่เดถ้าใครชอบมากๆก็กด เอ้ยถ้าใครชอบมากๆก็ติดตาม ถ้าใคร ชอบกลางๆก็กดไลค์ครับสเกนที่เด ใช่เจอใหม่คลิปต่อไป ครับ สเกล วันนี้เราหัว